คอยอยู่ค่ะ
แต่ว่าถืก
หมดแล้ว
เอาไปแค่ค่ะ คุณลุง เนี่ยเห็นยังให้อัน
อู้
นี่
เนี่ยสบาย
พี่น้อง
โอ้ยเบิ่ง
อู้
ต้องลงเขาก็จะไปยัง
อ่ะเท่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  ใช่ทางพี่
มาค่ะ
ฝั่งได้กับเข็นเลยด้วย
มันสิเท่เอ๊ะก็สิเท่ สวัสดีครับพ้อกับบ่าวอำอิสานบ้านโคกน้อย มื้อนี้มาดงครับ เขาดงเขาป่าครับไปนี่จะพาพี่น้องมาแย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ก่อนอื่นกับฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอำนำด้วยครับเด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศแย่ไข่มดแดงเลยครับ เนี่ยครับแย่ไข่มดแดง
หน่อยไม่ดีเลย เอามาหน่อย
นี่ ที่นี่ไข่บนนอกพี่น้อง
อุ้ย ใครอยู่บ่
มีไข่บ่
ใครอยู่ ทางลมเนี่ยแย่งบ่
เอามาลุ้นกันพี่น้อง ห้างน้อยๆจะมีไข่บ่
ใครอยู่แต่ว่า ใครหน่อยอยู่ บ่มัน ข้างหน่อยนะ อยากตาขวมเด้ ใหญ่ได้ ตามใหญ่ขวม
อีกห้างหน่อย
ใคร ใครอยู่
บ่มีไข่
ใคร โอเค อันหนึ่งไม่คือแล้วกูดอกอันหนึ่ง หัว
มีจักห้าง พูดข้างบนอีกห้างหนึ่งห้างใหญ่พร้อม
โอ้กระตากะนะ โอ้โอ้โอ้
นี่ห้างหนึ่ง ห้างยาวห้างใหญ่ได้
มันสิไปทางพุ่นละ ห่างก็จ้า
แม่นบ่
เรียบก็ดูแล ห่างก็ห่างแยงเข้ากัน ห่างมาบ้าง ห่างบ่ ห่างแล้ว ห่างบ่ เฮ้ยบ่เบิ่งไปถึง
เออนี่บ่
เออใช่แล้ว
มีไหม
บ่
มีอยู่ไข่
ก็อาจจะไทย
งานไข่
มี
นี่ไงเรียกว่าร้านค่ะ มันบ่ละ
ฮะเออ
ใช่แค่กันแหละ ขอใช้แค่กัน เลย
มีไข่ใหญ่อยู่
มีห้องเวิร์ด
ทั้งเสียเตรียมยัง
อ๋อบ่เลย
ฉัน
โอ้มันมีไข่ใหญ่ บ่เออโอ้กัดพี่น้องกัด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 
กันได้ไหน
โอ้เหี่ยวเสียพร้อม ไปหาแง่ไข่มดแดง ท่านแตกว่าถือข้าง
ไข่ไข่มีแต่ไข่บักใหญ่
มันบ่ตรงมันบ่ตรงบ่ตรง
มันบ่ตรง เฮ็ดจั่งใดนี่
เนี่ยตรงตรงที่มันบ่ตรงเอาออกมาใหม่ถอยหลังใหม่
มันบัง
อุ้ยไข่บักใหญ่หนึ่งคุณ
น้องใครข้างของตัวใคร
อู้ โอ้เป็นไข่ใหญ่พี่น้อง
ตรงอยู่บ่
ตรงอยู่ตรงอยู่ลงอยู่ เฮียเนี่ยคือขามี
โอ้กัดดากละ
หมดกัด
หมดแล้วห้างนี่ แต่ห้างนั่น
ข้างหน่อยละ
เออ หมดกัด หมดกัดท้อง
ห้างนี้
ยายกูบอกให้นะ มันบัง มันมีห้างใหญ่ๆเนี่ยวะ
ถ้าห้างไงห้างเดียวพ่อเรื่อยแล้ว มีอยู่มีอยู่
ใครอยู่อ่ะ ใครอำ ใครวะ
มีอยู่ ช่องอยู่ อุ้ย แม่บางไงนึงหูปกต้องโหลดเมื่อกี้
ใครบอก
หน่วยแบบใหญ่จะถ่ายเขาไข่เป็นหน่วยอร่อย
<laughs> หาว่าไข่ไก่บ่
เอาไป
ห้างหน่อยๆว่ะ
เออ เอา ไปขัดใส่
บอกมาแล้ว
ขุดทำไม
ห้างน้อยๆก็มีไข่ได้พี่น้อง
มันจะสอนบ่ ใช่ค่ะ บ่ได้
อาหารชั้นสูง
ไอ้น้อยได้ไม่แง่คอนเลยกินเลย จะหอ มีไข่
มันหล่นมึงอยู่บ้าง
ข้างหน้าอันนี้เลย จะเปลี่ยนไว้นะ
โอ้ออกหมดแล้วเอามาเบิ้ง
ต้องเอาไปอันกระดาษไปดู
แง่มันอยู่เบิ้งเอากระตามมาใกล้ๆเบิ้งนี่ เออ
ถ้าขอละ
ออกซะ
ไหน มีแต่ไข่ใหญ่ๆเลยนี่มีแต่ไข่ใหญ่ๆ
คุณห้าง
มีแต่ไข่ใหญ่ๆ
ออกเข้าไปเข้ากันหน่อย โอ้ย
ครับข้าก็เดี๋ยวไปหาห้างอีกพี่น้อง มีคนมาแง่ร้ายครับห้างไข่มดแดง
คอตัวหนึ่ง นี่บอกพยายาม
แง่ห้างมดแดง
ได้พระคอตัวหนึ่งอยู่ดิ
ฮะ
ได้พระคอตัวหนึ่งอยู่
อ๋อ
นี่อยู่ข้างหนึ่ง
มีบ่มีบ่ มีแต่ห้างน้อยๆครับพี่น้อง คุณได้ห้างหนึ่งคุณ
หน่อยเห็นบ่
เออ
มันละสั้นที่หลีอยู่เป็นแต่บ่ลง นี่บ่
มีอยู่
เห็นบ่แม่นบ่
มีไข่หน่อยไข่บ่ใหญ่ คุณห้างหนึ่ง
บ่คือ อีห้างมาเทิงบ่
เถิง
อุ้ย ไข่อยู่เนาะ
เออไข่มีไข่หลายเลย อู้อุ้ยไข่หลายๆเลยห้างนี่
มันจะไข่บอกไง เมื่อไหร่บ่
บ่ห้างอีก เออมันละมันละ
อ้าวคือยังย่างอยู่
อู้มีแต่ไข่ โอ้ห้างน้อยๆนี่พี่น้องไข่น้อยไข่ใหญ่ก็มี
ไปเอาทาง
พูดอีกข้างหนึ่งครับพี่น้อง แนมเห็นบ่
เฮ้
อ่ะเท่เท่ออกย่าย
แม่มีแต่ไข่ใหญ่ๆ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ห้างหน่อยแต่ว่าไข่ใหญ่ โอ้ย ซับเขาแล้ว
กัดเดือนหน้าแล้วก็พร้อมเงี้ยเสียพร้อมด้วยพี่น้องมดแดง นะหาไปหาต่อครับพี่น้อง หาอีกห้างใหม่ นี่ครับพี่น้องครับพออีกแล้วห้างหนึ่งนี่ห้างหนึ่งนี่ แต่ห้างน้อยๆมันห้างไม่ใหญ่ครับพี่น้อง
เรียบร้อยเลย
มาเบิ่งพี่น้องห้างนี่สิมีไข่บ่
โอ้ย
มือสั่นแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ถือก
คิดว่า
บ่
คิดว่า
มันข้างเทิงห้างมันบ่แตกห้างบ่แตกได้
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วบ่ บ่ถือปานใด อุ้ยไข่หลายได้ ห้างน้อยๆเนี่ยไข่หลายขนาดอุ้ยแต่พอห้างใหญ่พี่น้องเด้อห้างใหญ่ห้างเดียวนี่พ่อกินเลยเด้นี่ห้างเดียวนี่ ลดลงละลดลงละ ยังบ่หมด มันห้างมันแตกอยู่ทั้งเทิงมันบ่ได้แตกอยู่ข้างล่าง เออ เข้ากลางห้างพอดีเลยบาดนี้หมดอุ้ย หลายขนาดลงแล้วเนาะ
ลงบ่
อุ้ยอุ้ย ขูลงขนาดเลยห้างน้อยๆ
เอาหมด
เออ
หมดแล้วบ่
ยังข้างล่างยังข้างล่าง หมดแล้ว
อู้ไข่ใหญ่
ไก่ใหญ่ ห้างหน่อยนี่ห้างหนึ่ง
ไข่ใหญ่
พี่น้องต่อไปเขาจะมาแง่ ห้างอยู่สูงสูงพุ่น คือปลายไม้กันพี่น้องเออ
แม่
มาท่านอย่างแง่ละกัดก่อนแล้ว
โอ้ยกัด นั่นแหละมันเนี่ย
ห่างสูงๆ
โอ้ มีอยู่เรื่อง
ไอ้อยู่บ่
โอ้ยผลห่างใหญ่เด้อนั่นทัดกันไปนั่นนะ
เนี่ยเออเราพยายามแม่บ่ โอ้หลบใจค่ะ
ผลห่างใหญ่ค่ะ
โอ้ห้างนี่ห้างใหญ่เด้อนี่
หาแม่เนี่ยแม่
เอาให้ได้เด้ออย่าให้มันฟูเด้อ เอาให้มันตรงๆเด้อ
ตรงย่างโอ้ยไข่ฟูออกแล้วโห
ของกูเหรอ ปล่อยสิ
มันสิย้อนแสงแน่นอน
โอ้โหฟูออกขนาดเลย
ลงเหรอลงเออ
ลงแล้วเนาะ
ลงแม่บ่
ยังบ่คันเบิด โอ้ยเหี่ยออกเบิดล่ะ
นี่จะใครยังไง
สั่นแห้งหลายเว้ย
คอยสั่นสิ
เออเขาต้องคอยเคาะตัว คันไปสั่นแห้งมันก็ออก นอกอันนั้นตัวเนาะนอกกระตาตัว
ข้างนี้มานี่
มีแหละเนาะ
คอยสั่นนะ ยามสั่นแห้งหลาย เตือน เดือดเขากระตา
บ่มีห่างมันห่างละ
นี่ค่ะ
มาเบิ่งกันพี่น้อง
แถวนี้ไม่มีเลย น้ำหมดป่ะ
นี่จะใครหน่อย
ไข่ใหญ่บ่มีติ
นี่ใครหน่อย ไข่ใหญ่ก็มีอยู่
อยู่
ใช่จริงเหรอ
ไปต่อไปต่อ
พออีกแล้วห้างหนึ่งพี่น้อง
พี่
นี่อุ้ยไข่ใหญ่ขนาด
ตรงยังตรงแล้วบ่
ตรงโตโอ้ย โอ้ย ตาตา ข้าแต่เนี่ยมันกะตาบาดกล่องกับบ่ตรง ไข่ก็บ่ใหญ่แรงดอกค่ะว่า
ตรงไว้อ่ะคือขูพวกเล็กพวกเล็กลงข้างล่างหมด
ถูกแหน่บ่ถูกแหน่
อู้เสียงใครหล่น เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมหาทาไหม มันค่างานอีก
อืม เวอร์
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
ใช้อีกข้างหนึ่ง ที่ข้างหนึ่งอยู่สูงๆพุ่น
อืม
สู้ไปใกล้ๆที่ไข่หลายหนึ่ง
ค่อยๆเลย
ย่างไม่งี้
บ่เคยแย่จักเทื่อ
โอ้โหไข่ดิคุณนะไข่ขาวๆถูลงไข่ฝาไข่น้อย
บ่เคยไข่มันก็ไข่แล้ว
หุ่นอู้หลายขนาดนี้ข้าง
คอยเด้
ผลทางทางในก็มีอีกเด้อ
โอ้ หุ่นอู้ไข่ใหญ่คุยมากเลย
อ่ะตัวห่างแล้วตัวห่างนะเขาว่าห่างแล้วเถอะ
โอ้
อุ้ยไข่ใหญ่
หลายเนาะ
เออ
พวกนี้
อู้อุ้ย
โอ้
ยาย ค่อยค่อยค่อย
เดี๋ยวครับ
ค่อยค่อย ค่อยค่อยค่อย บ่เคยแย่ไข่มดแดงทำได้
เที่ยวแรกได้เป็นน้องแง่ไข่มดแดง ครั้งแรกในชีวิต
ห่างหน่อยๆเลย
สิแย่ยากย่างว่าแต่
จนมากไม่จะให้คนแง่ให้กินไม่น้อง
มันจะ
ห่างอยู่บ่นะห่างนะ
ห่างห่างห่างแล้วห่างบ่มีหยังดอกไข่อำนี่ไง
ห่าง ผุนทางผุนจะบ่ห่างผุน
เด้ห่างเลยนะ
เอาห้างน้อยกันนะเอาห้างเล็กกัน
แต่แบบว่าแย่ยามยังออก
ไหนว่ามี
บ่มียัง
ผุนห้างทัดกันไปผุนเห็นบ่
เนี่ยเออห่าง
นี่ว่า
อืม
โอ้นะ
ใจอีก
ห่างใหญ่เติบอยู่เด้
เอาตัวไปสิ
ขาดแต่เนี่ยมันในกล่องกับตรง
บ่เคยบ่เคยแย่ไข่มดแดงไผเอา
เกี่ยวกับแม่เป็นกล่องที่ไม่แน่นของเรา
บ่เคยแย่ไข่มดแดงเมื่อวานนี้
ใช่ละฮะ
ใช่ละค่ะ
ถืกบ่
อืม
โอ้ยตาย
ถืกอยู่บ่
โขกโขกไม่ผล คอย
ว่าแต่ว่าถืก
หมดแล้ว
ไปเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมให้อัน
อู้
นี่
เนี่ยค่ะหวาน
พี่น้อง
โอ้ยเบิ่ง
ต้องลงเข้ากระดาษไปยัง
เท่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  ใช่ทางพี่
ค่ะ
ฝั่งนี้ก็
เท่เท่เอ๊ะก็สิเท่ นี่เบิ่งนี่เบิ่งหุ่น หุ่น ห้างเดียว
ห้างนั้นด้วย ห้างนั้นด้วยใช่อ่ะ
ห้างนี้ห้างใหญ่พี่น้อง มันลุงกันใกล้ๆ โอ้ย มาตรงมาตรง โอ้ยห้างห่างห้างห่าง
เขาแย่แล้วว่าจ้า
เขาแง่แล้วเขาแง่แล้วนี่ห้างอยู่ท่านแง่นี่ โอ้ยมาตรงมาตรงเอามาคือไหม เดี๋ยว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  เออนี่มีใครอยู่ โอ้ย มีใครพี่น้อง อุ้ยไข่เต็มเลยพี่น้อง แบบเยอะ ฮะ กลับไปเบิ่งห้างใหม่ มองนี่ที่เป็นลำห้วยได้พี่น้อง จะเป็นลำห้วย เป็นลำห้วยโอ้ย เออ นะครับมันจะเป็นลำห้วยพี่น้อง มดแดงสีลายมันจะว่าเอาน้ำมากินน้ำนี่พี่น้องมันก็เลยอุดมสมบูรณ์แน่ มดแดงไข่สีลายแน่ครับ นี่กำลังสร้างห้างใหม่พี่น้องห้างน้อยๆ หลายห้างนี่ครับ เดี๋ยวเขาต้องหาว่า อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็ใหญ่แล้วพี่น้อง คาดว่า
ตำคุเลย มันหล่มอยู่
มดแดงมาใส่กล่องขนาดเลย
ขาดบ่ได้อีกแล้ว ตัวนี้นั่นแล้วค่อยเอา นั่นอยู่นี่แล้วใช่ไหม
ห่างบ่ มีบ่ บ่มันจั่งสิพอแล้วเดะนี่ ผู้ใดเอา นี่เอางัวมาล่ามใส่หม้อง มันหั้งน้อยน้อยนะ เอาอยู่บ่
เราแย่บ่ก็ลูกให้เขามีก็เอ้ยแย่ เขามีก็บ่แย่ไว้
พู้นห้างหนึ่งพู้นไอ้โตนอยู่พู้น ไหน อู้
ตีตาเจ้าของ
อิหยัง
หัวแดงตีตา
ทางไหน
ข้างเรื่อยคอยใช่ปะ ล่างแย่นะให้ทำแย่ไข่กับแย่
ทางนี้ได้เสียหลาย จั่วขอให้นี่
คอยเด้อ
นี่โอ้
ไข่บ่
ไข่เพียบ
มีทางหนึ่งหน่อยๆนี่
อืม
โอ้พูนพูนพูน โอ้ โอ้ตาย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 
มันหลบหัด เหยียบไว้ที่
หูกบวะน่ะ
เอ้าตามหาจะหูกบอยู่นี่
พูนมุตี้ใครเห็นวะน่ะ
อู้อีหลี
มีห้างหนึ่งเอาเลยห้าง ล่างแง่บ่เอาไว้ตัว
โอ้ตายตายตายเหี่ยออกน้ำ อู้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
คอยสิ
มันห้างไงห้างยาว
มีแต่รังใหญ่ๆเอ้ยมีแต่อันไข่ใหญ่ๆ
โอ้ยเช้าเหงาบาน
อุ้ยไข่บักใหญ่ค่อยๆค่อยๆตามมันออกนอกอันนั้นกระตาแล้วนั่น
โอ้
ปกเล็กปกเล็กออกล่ะ
คอยเลยสิ ไอ้อำ เกิดสิ ขาด
ห้างมันต่อกันถึงไปอีกนี่เนาะ
อืม
นี่ต่อต่อ
ไปออก ห้างนี้เด้อไปเอา
เดี๋ยวจะมันเหลืออุ้ย ท่านเหมือดอยู่
อืม
ไปอีกชั้นคอยสั้นลง
มันบ่ทันเบิดเดะมันใหญ่เดะนั่น
คอยสั้นลง
ปวดคอแล้วล่ะ
กระดัก
ห้างนี้
อุ้ยหันรังหนึ่งเออ มันต่อกัน
จั่วเขาให้
จั่วเข้าระวังเด้อระวังกระตาคว่ำ
ไม่ได้กินกันเด้อ
ปวดแขนแล้วยกอันนี้ก็ได้
เออ
จักมีหรือบ่มี
เอาลงมาเบิ่งกัน
มีหรือบ่มีคือบ่เห็น
นี่
นะ นี่คือบ่มี
คือบ่เห็นขู
หุ่นได้ปกเปกปกเปกอยู่ แม่มันขู่ <laughs> เอาบังก่อนนะ
อุ้ยพู้นรังหนึ่งพู้นเห็นบ่หรือตาลาย
เอาบังห้างเดียวนี่ ได้หลายมาห้างเดียว
เออ
ห้างเดียวนี่พี่น้องเอ้ย
ไม่เอาห้างไหนเด้อบาทเลย
ตาออนซอนแท้
ห้างไหนหน่อย
เอากระตามมายายเอาน้ำมาน้ำมาคู่มา
นี่ นี่ใช่ถ้าเจ้าดันเนาะห้างไหนื
อ ม แจ๋ว
เบิ่งเลยพี่น้องเด้อเทออกให้เบิ่งโอ้โหโอ้ย
อะไรนี้นะคะ
ตอนนี้เขากำลังเอาแม่แยกแม่ออกจากไข่พี่น้อง
อาบใส่ยาย อาบน้องสาบ่ หือ
แต่ก็ไปพูดเยอะ ผู้ก็มีเยอะหลาย
ตีเอาแม่มาเดี๋ยวออกเอาผ่ากิ้วกิ้วกิ้ว
โหดแท้
โอ้ย ผ้าขาด
ครับพี่น้องผลงานครับพี่น้อง มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ไข่มดแดงด้วยพี่น้องไข่มดแดง เขาแยกแม่มันออกก็สิได้อยู่ประมาณนี้ครับก็สิได้แล้วครับประมาณโลนึงพี่น้อง เขาซื้อกันกิโลละ500ได้พี่น้องแถวบ้าน นะครับ เขาสิไปก้อยกินพี่น้อง ไปแกงเอาไปแกงใส่ผักหวานก็ได้ครับแกงใส่ผักหวาน แกงใส่ผักหวานแกงใส่หน่อไม้
แม่มาเบิ่ง
แกงใส่ผักขี้เหล็กก็ได้เด้อพี่น้อง เฮ็ดได้หลายเมนูครับไปทอดใส่ เอาไปทอดใส่ไข่ก็แซ่บครับพี่น้อง
ตายเดี๋ยวหลายกว่า ตาย
ฮะ น่ะ
นี่
แรง
คนหนึ่งครับเพิ่นก็ไปหามากันพี่น้อง
แรง
หลายอีแม่ก็ได้หลายไ
แล้วแรงอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้หลาย
นี่
ป
เนาะ
ไปเลยค่ะ
ได้พอแล้วแรงอยู่ดอกเนาะ
อืม
นี่โอ้
แม่กับลูกเรื่องพี่น้องแม่กับลูกหาแข่งกัน
ตาย
แม่กับลูกหาแข่งกันพี่น้อง
แม่เพิ่นไปได้อยู่ไสมา
เทใส่ถาดผ้าขาวไว้แล้วให้แม่แล้วกรองน้ำออก
อืม
โอ้พี่น้องไข่งามๆ ไข่งามๆเลยอู้ เนี่ยครับอาหารชั้นสูงครับพี่น้อง
ถุงมาเทให้ที่หาสกอง
อาหารชั้นสูง
เอาถุงมาเทเอาตัว
อืม
ละมันสำละ
อ่า งามหลายเนาะ โอ้ยแม่แฮ่งได้ไข่ <laughs> แฮ่งได้ลูกนางหลายแม่จะไปได้อยู่วางใด
ผมโน่น
หึ
โน่น
แฮ่งได้ไข่อยู่
ไปแม่เอาถุงมาใส่ ถุงกระแรงอยู่เถิง
ของแซ่บอีสานเด้อพี่น้องนี่
เอาแหล่แรง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คลิปง่ายครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอำอิสานบ้านโคกน้อยนำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิขอตัวไปก้อยกินไข่มดแดงก่อนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ